แพงใหญ่จะมีอะไรสอบถามนิมนต์ เมื่อกี้ถาม
โอ้ ครับ เจริญพรท่าน ผู้ตรวจสิทธาครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ
พอดีที่จริงเตรียมของที่ระลึกไว้ให้แต่ว่า
<laughs>
ว่าจะสวมให้เลยวันนี้แต่ว่าไม่มาก็เลยยึดไว้ นะครับ
ยึดไว้ก่อน
ใช่ครับถ้า
ค่อยเจอตัวจริงค่อยให้ใช่ไหมครับ
ถ้าอยากได้ต้องตามมาเอานะครับ
<laughs>
ก็ มุทิตาท่านอาจารย์นะครับ ถือ
ครับผม
ก็ก็ก็ยังดียัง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 อยู่เป็นขวัญและกำลังใจของปริยัติสามัญ
ยังอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ครับ
ห้ามไปไหนนะครับ
<laughs> ครับ
ถือว่าสัญญาแล้วนะครับ จนจนกว่าทุก
สาธุครับ
จนกว่าทุกอย่างจะถึงฝั่งนะครับ ขออนุญาต
น่าจะเสร็จเร็วๆนี้ครับ
เอาใกล้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
ขออนุญาตถาม ท่านอาจารย์นะครับก็คงจะไม่พ้นเรื่องเรื่องเรื่องการดำเนินการ ของ งบประมาณรอบนี้ตกเบิกสิบห้าเดือน นะครับ
ครับ
ตกเบิกสิบห้าเดือนนั้น มีแนวทางนะครับแนวทางที่จะต้องปฏิบัติกับแนวทางที่ ควรระวัง นะครับควรระวังอย่างไรบ้างนะครับเพราะอย่างบางเอาเอาเอาจริงๆว่าบางอย่างสั่งการด้วยลายลักษณ์อักษรมามันอาจจะทำให้การตีความ คลาดเคลื่อนนะครับก็เลยอยากให้ท่านอาจารย์ชี้แจงนะครับแล้วก็อีกนานไหมครับเงินจะมา รู้สึกใจร้อนมากเลยอาจารย์ใจร้อนมากเลย นะครับก็เลยอยากให้อาจารย์ชี้แจงชี้แจงประเด็นประเด็นนี้นะครับ กับประเด็นที่สองก็คือว่า จากนี้ไปในส่วนของ เขาเรียกอะไรอ่ะ connection ระหว่างสำนักงานเขต นะครับสำนักงานเขตปริยัติธรรม กับสำนักงานพระพุทธเนื้องานที่จะดูแลโรงเรียนปริยัติเนี่ย แยกกันอย่างไรครับ แยกกันอย่างไรเราก็ไม่อยากห่างสำนักงานพระพุทธเท่าไหร่รู้สึกจะ รักและหวงแหนอย่างเงี้ยนะครับก็เลยว่ามีมีเนื้องานอะไรไหมจากนี้ไปในส่วนของเขตต้องดูแลอะไรสำนักงานพระพุทธจังหวัด ต้องดูแลอะไรอย่างไร ประมาณสองประเด็นครับอาจารย์ครับ ประเด็นเงินก่อนครับประเด็นหลัก
ครับ ครับ ประเด็นหลักก่อนดีไหม หรือจะเอาประเด็นหลักไว้ทีหลัง ประเด็นหลักอย่างนี้ครับอาจารย์ ผมเองเพิ่งได้รับหนังสือเมื่อกี้เนี่ยนะครับ พอดีเพิ่งส่งมาจากเขตจากสามัญ นะครับ ท่านปริยัติสามัญท่านประธาน ท่านแต่งตั้งให้ผมไปเป็นที่ปรึกษาด้วย คืออย่างนี้ เขากำลังจะประชุมกันวันที่ วันที่เก้า นะครับอาทิตย์หน้าครับ ถึงเรื่องแนวทางการใช้จ่ายเงินอะไรต่างๆนานามันก็จะรวมถึงในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของที่อาจารย์ถามว่าควรจะระมัดระวังอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะไปประชุมกันอาทิตย์หน้าแล้วก็จะรีบในที่ประชุมแล้วก็จะรีบโอนให้ไวที่สุดนะครับ อันนี้ทางปริยัติสามัญท่านเพิ่งแต่งตั้งแล้วก็มีคณะกรรมการเยอะแยะหลายคนเหมือนกันนะครับ เพิ่งเนี่ยผมเพิ่งเห็นหนังสือ นะครับแล้วก็จะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องเงินไม่มีปัญหาอยู่ละเพราะอยู่ที่สามัญแต่ตอนนี้นี่สามัญนี่ยังไม่ได้ จัดสรรไปให้โรงเรียนนะครับเนื่องจากว่าต้องให้มีการประชุมจัดตั้งแต่งตั้งคณะกรรมการ นะครับแล้วก็ประชุมให้เรียบร้อยถึงแนวทางอะไรต่างๆแล้วก็จะได้รีบจัดสรรลงไปให้เร็วที่สุดนะครับ จะประชุมกันวันที่เก้าครับอาจารย์ครับ
สาธุครับ
ครับอันนี้อันที่หนึ่ง
วันที่สิบห้าได้ใช่ไหมครับ
เอ่อถ้าเสร็จแล้วก็น่าจะได้ครับเพราะว่าวันนั้นที่เราทำวันเดียวยังเสร็จเลย นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ
สาธุครับ
นะครับแต่ผมก็ไปเป็นคณะกรรมการอยู่ในนั้นให้เดี๋ยวไปดูให้นะครับ
ถ้าได้วันที่สิบห้าจะได้ไม่ต้องซื้อหวย
<laughs> ได้เลขเด็ดก็บอกกันด้วยครับโอเคครับเรื่องที่สอง เรื่องพเอ่อพสจ นะครับพสจกับ การศึกษาพระปริยัติธรรมในระดับโรงเรียนเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองสองสองเอ่อเอาไงดีอะมันแบ่งออกเป็นสองแท่งครับอาจารย์
ครับ
ในส่วนของพระปริยัติธรรมแล้วก็ตรงมายังเขตเลยแล้วก็ตรงมายังสามัญเนี่ย เราเรียกว่าการบริหารตามโครงสร้างของพรบ นะครับแต่ว่าไม่มีขาดหรอกครับไม่ขาดไม่หายนะครับไม่ห่างกันหรอกเพราะว่าการบริหารตามโครงสร้างของ หลักราชการนะครับซึ่งจะต้องมีการไล่ไปเรียงไปตามลำดับ นั่นก็คือตั้งแต่ ส่วนกลางก็คือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติยังไงยังไงก็ต้องลงไปที่สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติที่อยู่ที่ส่วนกลางแต่ไปตั้งอยู่ที่ส่วนภูมิภาคนะครับเพราะฉะนั้นในบทบาทไหนนะครับที่เป็นบทบาทของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติบทบาทนั้นนะครับก็จะรองรับด้วยสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดไม่หายครับอาจารย์ครับ นะครับไม่หายครับ
สาธุครับ
ครับผม มีอะไรจะคุยอีกไหมครับ เรื่องเงินเรื่องเงินจะไปเร่งให้เร็วที่สุดนะครับแต่ตอนนี้นี่เขายังไม่ค่อยกล้าใช้จ่ายกันเพราะว่าก็อย่างนี้อาจารย์มันไม่ได้ครบร้อยเหมือนที่พวกเรารู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องไปตั้งหลักเกณฑ์แล้วก็ต้องไปคุยอะไรกันให้ชัดเจนนะครับ
ครับ เรื่องเซนซิทีฟ
นะครับ
เจริญพรท่านอาจารย์จากด้วนใหญ่
ครับมีอะไรจะถามอย่างอื่นไหมตอนนี้ท่านผอ.กองก็อยู่ท่านผอ.กลุ่มก็อยู่ที่นี่แล้วก็น้องที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่คอยดูแลพวกเราก็อยู่ที่นี่ด้วยครับ
เจริญพรอาจารย์อาตมาจากด้วนใหญ่ ได้ยินไหม
ได้ยินชัดเจนเลยครับ
เอ่อจศปเนี่ยได้ทุกคนใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่หมดครับ มีเหตุผลอย่างนี้ เราขอเดี๋ยวถ้าพี่อุ๊ถ้าพี่นายอธิบายไม่ครบพี่อุ๊เติมด้วยนะลูกนะ เราขอไปนะขอไปท่านทั้งหมดครับอาจารย์ แต่ว่าที่ได้มาเนี่ยเขาให้ได้มาตามเกณฑ์ ตามเกณฑ์ที่เรา เราเรียนเราเขียนเอาไว้ตั้งแต่นานนั่นแหละ รุ่นเก่าๆคงจะรู้แล้วล่ะนะครับว่ามันหนึ่งต่อยี่สิบเราไปผูกต่อเลขตัวนี้ และทีนี้หนึ่งต่อยี่สิบเนี่ยณเวลานี้เนี่ยนะครับเขาก็ต้องเอาจำนวนเด็กณเวลานี้เป็นเกณฑ์ ด้วยนะครับในการคิด นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่คิดตามเกณฑ์นี้มันก็ไม่รู้จะไปเอาเกณฑ์ไหนไป อธิบายให้กับคณะในคอรมอเขาได้เข้าใจ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีหล่นหายไปบ้างอาจจะได้ไม่ครบ นะครับ ได้ไม่ครบ เพราะว่ามันเป็นเกณฑ์หนึ่งที่ทางสำนักงบเขาใช้ในการ จัดสรรงบประมาณให้กับเรา เพราะฉะนั้นหนึ่งต่อยี่สิบ ก็หมายถึงครูผู้สอนนะจสปที่เป็นครูผู้สอน ส่วนผู้สนับสนุนนั้นไม่ได้คิดเกณฑ์นี้ นะครับผู้สนับสนุนไม่ได้ใช้เกณฑ์นี้นะครับผู้สนับสนุนนั้นก็สามารถรับได้ครบหมดเวลานับนะ เวลานับนะครับพี่อุ๊บมีอะไรเพิ่มเติมไหม อ่ะ ครับพี่อุ๊บจะเพิ่มไหม
เจริญพรอาจารย์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุ๊บจะเพิ่มรายละเอียดอีกนิดหน่อยให้ฟัง นะครับ
ค่ะกราบนมัสการได้ยินเสียงนะคะ กราบนมัสการพระคุณท่านทุกรูปนะคะก็ตามที่
เย็นเลย
คณะรัฐมนตรีมีมติให้ความเห็นชอบจัดสรรงบกลางนะคะ ก็ ให้ความเห็นชอบตาม ประกาศ ประกาศคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาว่าด้วยขนาดโรงเรียนและกรอบอัตรากำลังพนักงานศาสนการด้านการศึกษาพศสองห้าห้าห้านะคะ ที่อันนี้เราเป็นคนกำหนดไว้เองว่าครูอัตรายี่สิบต่อนักเรียนครูอัตราหนึ่งคนต่อนักเรียนยี่สิบคนนะคะอันนี้เป็นประกาศของเราเองนะคะ เขาก็เลยใช้ประกาศฉบับนี้มาใช้ในการคำนวณ จำนวนอัตราผู้ที่จะได้รับการจัดสรร ซึ่งผู้ที่ได้รับการจัดสรรจะแบ่งเป็นสองส่วนก็ส่วนที่เป็นบุคลากรที่เป็นครูผู้สอนนะคะกับบุคลากร สนับสนุนการศึกษา ในส่วนของบุคลากรครูผู้สอนนะคะ จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด อัตราแล้วก็ เพิ่มครูบาลีสี่ร้อยสองอัตรานะคะแล้วก็ในส่วนของ ผู้สนับสนุนการสอนอยู่ที่ หนึ่งพัน สองร้อยเจ็ด อัตราค่ะ ในส่วนของผู้สนับสนุนการสอนเนี่ย ก็คือ ประธานสามัญ ประธานเขต ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็นักวิชาการตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด อัตราค่ะ ส่วนครูอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด อัตรา แล้วก็เพิ่มครูบาลีอีก สี่ร้อยสอง ค่ะ ทั้งหมด สามพันสามร้อยยี่สิบ อัตรา ตามที่ มติครม.ให้ความเห็นชอบนะคะ ค่ะ
เจริญพร แล้วคำถามต่อไปแล้วครูที่เหลือจะมีแนวทางดำเนินการอย่างไร สงสัยคำถามยากเกินไป
คำคำถามยากสิครับ เพราะมันเป็นคำถามแห่งอนาคต ถ้าถามอาจารย์ตอนนี้คืออาจารย์ก็ต้องว่ามีวิธีไหนที่ช่วยได้ก็ต้องช่วยได้ทุกๆทุกทาง ขอให้ทางนั้นเป็นทางที่ช่วยพวกเราได้ แต่ถ้าจะถามว่าทางไหนบ้างเนี่ย มันก็มีหลายทางอยู่นะครับ ก็ก็ก็คงจะเหมือนกับที่เราทำงานด้วยกันมานั่นแหละ นะครับ มันก็ต้องใช้ทั้งวิถีทางแห่งความเป็นเป็นครูของเราในการที่จะไปเจรจาไปคุยไปคุยกันด้วยหลักการด้วยเหตุด้วยผล นะครับ แล้วก็อาจจะใช้วิธีการอื่นๆนะครับ ที่มันพึงพึงจะเป็นไปได้ แต่สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือ ไม่ทิ้งครูไว้ข้างหลัง ไม่ทิ้งครูที่เหลือหรอกครับ ยังไงยังไงเราก็ต้องช่วยกันดันนะครับ ให้คุณครูนั้นมีโอกาสที่จะได้นะครับ ไม่วิธีการใดก็วิธีการหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยครับ ไม่ทิ้งกันนะครับ แต่ยังบอกไม่ได้อะครับ เพราะมันมีมันว่าวันข้างหน้านี้เราจะช่วยอะไรกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณก็ต้องมานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไปบริหารให้ดีๆนะครับ ในโรงเรียน นะครับ ได้มาไม่ครบได้มาไม่หมด แต่ก็ยังดีกว่ามันไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันจำกัดด้วยเกณฑ์ที่ว่าครับ มันไปติดอยู่ตรงนั้นนะครับ
สา สาธุ
นะครับ
ได้ได้ได้
ครับ
ถึงอย่างไรก็ตามทาง
ยังไงก็ได้แบ่งเบาแบ่งเบาไปบ้างเนาะอาจารย์เนาะ
สาธุ
ครับ เดี๋ยวเราก็มาช่วยกันหาวิธีกันอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามทางโรงเรียนและก็คณะครูก็ฝากทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นแรงผลักดันให้ครูทั้งหมดได้รับเงินตามอัตรากำลังที่กรอบที่วางเอาไว้
ครับ ครับ ยินดีเลยครับ มองไปเห็นข้างหลังไม่หมด แต่ก็แต่แต่ก็เห็นลางๆ เสียดายไม่ได้ไปเห็นหน้ากันหมดเนาะ
ถึงอย่างไรที่อยู่ข้างหลังก็อย่าทิ้งนะครับอาจารย์
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ลางได้แต่ก็จะเป็นลางสังหรณ์
ครับผม คือมันด่วนนะครับเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยผมไปไม่ได้อีกอันหนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้เราก็จะต้อง มีประชุมในเรื่องของช่วยของจศปของแม่กองธรรมกับกองบาลีอีกครับเพราะเขาก็ยังไม่ได้อีกเยอะเลย นะครับซึ่งจะต้องเสนอเข้าไปในแผนปีหกเจ็ดนะครับ พรุ่งนี้จะมีการประชุมกันที่นี่ครับ ก็เลยช่วงนี้นี่คณะ ทางส่วนกลางก็จะออกไปไหนไกลๆก็ยังไม่ได้ครับอาจารย์
โอเค โอเคครับโอเคครับ
มีอะไรอีกไหมครับ
หมดแล้วหมดคำถามแล้วอาจารย์
หมดแล้วเนาะ ครับฝากความเคารพและความคิดถึงอย่างมากๆไปหาทุกๆท่านด้วยนะครับจากสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติส่วนกลางโดยเฉพาะกองพุทธศาสนาศึกษา ผมขึ้นมาดูแล้วเด็กๆน้องๆทำงานเหนื่อยมาก สองทุ่มสามทุ่มทุกวันเลยนะครับช่วงนั้นน่ะนะครับเพื่อพวกเรานะครับอะไรที่ทำได้อะไรที่ทางนู้นสั่งมาก็รีบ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 ทำกัน นะครับเป็นภาพที่เบื้องหลังที่หลายท่านอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่ากว่าจะได้เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยโอ้ก็อยู่กันดึกดื่นทุกวัน
อืม หัวหัวบ่ขยับเด้
นะครับเพื่อพวกเราทั้งหมดนะครับเอาละครับ ถ้าหากว่าไม่มีคำถามแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็ประชุมแล้วก็อบรมกันมาตั้งสองวันสี่วันที่ห้าพรุ่งนี้ก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก พิธีหนึ่งนะครับที่เราได้มาเจอกันนะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้งานนี้ โครงการนี้นะครับดำเนินมาด้วยความเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าคงจะลุล่วงไปสู่ความสำเร็จด้วยดีนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับขออนุญาตนะครับปิดประชุมนะครับโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษานะครับพระปริยัติธรรมของกลุ่มจังหวัดศรีสะเกษนะครับกราบขอบพระคุณครับปิดประชุมครับสาธุนมัสการครับ
สาธุ